เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถแบตเตอรี่ครับทุกคน ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูกันที่ตัวนี้กันเลยดีกว่าครับทุกคนฮันแน่ตัวไหนใช่ไหมล่ะอยากรู้ใช่ไหมครับ ตัวนี้เจ๋งมากเลยนะครับ นี่เลยครับ ตัวนี้เลยครับ จะเป็นตัว control นะครับ ก็คือจะมีเกียร์นะครับ แล้วก็เดินหน้าถอยหลังแล้วก็เปิดปิด แล้วก็ตัวนี้ครับสามารถเปิดเพลงได้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าโอ้โหอย่างเจ๋งเลยนะครับ เสียบ USB ได้ด้วยนะครับ ฟังเพลงได้โอ้โห ตัวนี้ครับที่เหยียบนะครับ เป็นแบบที่เหยียบนะครับ โอ้โห ไฟข้างหลังก็สวยนะครับ ตัวนี้ครับ โอ้โห ก็เหมือนกันเลยนะครับ แต่ต่างกันที่สีนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เลยครับ ทุกคนเห็นไหมครับ คันนี้นะครับ มีไฟข้างๆด้วยนะครับ บอกเลยว่าเจ๋งมากเลย และราคาก็ถูกมากเลยครับ ถ้าใครอยากทราบราคาสามารถไปดูในไลฟ์ได้นะครับ โปรโมชั่นจะหมดแล้วนะ รีบไปซื้อเลย นี่เลยครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น โอ้โห สวยมากเลยนะครับ ตัวเนี้ย นี่เลยครับ นี่คือหน้าตานะครับ เอาละครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ